เฮ้ย สายตาแห่งความมืดมิด กำลังจดจ้องมองมาที่ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับลูกค้าจะเล่นด้วยไม่เล่นนะครับ
You can sit behind. Go in the pool. Wait.
ลักษณะการนั่งแบบนี้น่าจะฉี่นะครับ โอ้ขี้ครับขี้ เอาใจผิดอะไรหมดเลย แน่นอนว่าในขณะที่ทุกคนกำลังยิ้มแย้ม นางก็ขี้อยู่ แน่นอนว่า
ไอ้ขี้โชว์แล้วล่าสุด
ขี้โชว์แล้ว ล่าสุดนางได้ขี้โชว์ไปแล้ว ขี้เสร็จใครล่อก็เล่นต่อ
เดี๋ยวสิแล้วเจ๊ก็ต้องมันมีเพื่อเดี๋ยว
ไม่เป็นไรครับน้ำเสือถือว่าเป็นยา มันเกิดมาจากจุลินทรีย์ที่เกิดขึ้นจากภายในการสังเคราะห์จากลำไส้ของนาง ถึงแม้จะขี้เสร็จเราก็ยังเรียกลูกค้ามาจับต่ออยู่ดี เออไม่ได้เลย เผลอแล้วนางจะซวบขึ้นมาทันที
โอตาเจ็ก ราชา ราชา
ตอนนี้โดนพ่อลิฟ เขี่ยให้ไปทำงาน เพราะว่าแช่จนเปื่อย
ใส่ตาไม่เป็นมิตรเลย
สายตาไม่เป็นมิตรเลยวะ
Sit down เลย sit down เลยราชาครับ
นี่มันหนังวันนี้ได้เดียว
Sit เย็นนะ
นี่พวกพี่ๆเขากำลังเขี่ยให้เขาขยับแต่เขาไม่ขยับเลย ครั้นจะลงไปเล่นน้ำด้วยตัว ของคุณพี่เขาเองก็ลำบาก ตอนนี้เราอยู่กับนาง ราชานะครับ นางราชากำลังหมอบอยู่ นางตั้งใจที่จะ พุ่งทะยานเข้ามาตรงนี้ หากใครได้เผลอ แน่นอนว่านางจะ กระซวก ตอนนี้อยู่ในน้ำประมาณ2 ชั่วโมงกว่าแล้ว ไม่มีทีท่าว่าอยากจะขึ้นมาเลย
ลุกขึ้นมาเลย
นั่งจนหลับก็แล้ว จะลูกค้าจับเสร็จก็แล้ว
ก็ยังไม่ลุก
เราลงไปเล่นด้วยดีไหม สายตาของนางพร้อมที่จะกระโจนมาก